สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ ความเป็นสิริมงคลมาฝากท่านผู้ชม ตามไปชมครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำแผ่นทองออกกันนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือ หวายลูกนิมิต เดี๋ยวดูกันชัดๆนะฮะท่านผู้ชมนี่นะเดี๋ยวหมุนให้ชมกันชัดๆนะครับ ผมคาดว่าท่านผู้ชม คงเคยไปร่วมงาน นะฮะอาจจะเป็นงานวัดนะฮะท่านผู้ชม งานปิดทองฝังลูกนิมิต แถววัด ใกล้ๆบ้านท่านมาบ้างแล้วนะครับ หวายลูกนิมิตเป็นเครื่องราง มีพุทธคุณ กับท่านที่มีไว้บูชา แคล้วคลาดปลอดภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มีเมตตามหานิยมคนชมชอบ วันนี้นำสิ่งดีๆ สิ่งเป็นมงคลมาฝาก ท่านที่มีเก็บไว้นะครับ เก็บไว้บูชา เป็นมงคลกับตนเองและครอบครัว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม โชคดี สวัสดีครับ